วันนี้พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่าผักปาบนะคะ ส่วนมาก ส่วนมากคนจะอ่าจะเห็นแค่ผักปาบที่เป็น อ่าใบกลมใช่ไหมอืมจะพาเบิ่งผักปาบใบใบเรียว อันนี้เขาเอิ้นผักปาบใบไผ่เนาะอ่านี่คือผักปาบ ผักปาบใบกลมนะอืม อ่ามีสรรพคุณทางยาเนาะอ่าแล้วก็ เอาไปผัดน้ำมันหอยได้เนาะ เนี่ย กลมก็กลมก็กินได้ อ่า อ่า ใบเรียวนี่ก็กินได้เนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเด็ดไปทำนะผัดน้ำมันหอยดูนะคะวันนี้เนาะ เนี่ยเราก็เด็ดมาประมาณนี้เนาะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำนะ เป็นผักบุ้งนาเนาะอันนี้เป็น เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะเนาะเป็นออร์แกนิก แบบดู ก็คือไม่เคยฉีดยาเลยนะบ่บ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เพราะว่าสวนเฮาสิทำเป็นออร์แกนิก ถ้าเฮาไปเก็บผักบุ้งนาเนาะ ไปเก็บผักบุ้งนาตาม ตามตามตามหนอง แต่ว่าเราไม่อยากไปเอาในเนาะในน้ำเนาะอยากบ่อยากเอาในน้ำ เนี่ย ถ้ามันขึ้นมาบนบนบนบกแบบนี้นะ ขึ้นมาบนบกแบบนี้เนี่ยเราจะเก็บง่ายมันบ่อืม ที่นี่รสชาติเขาอร่อยและบำรุงสายตาด้วยนะ อยากให้รสชาติเขาดีขึ้นทำยังไงเขาเก็บไปแบบนี้ มันจะมียางเห็นบ่เขาจะมียาง ถ้าไปกินเลยนี่จะขมนะคะ ไปกินเลยนี่รสชาติก็จะไม่ดี มันจะ เขาบ้านเฮาก็จะมาฝาดเนาะติดฝาดเนาะ จะทำยังไงเนาะก็ เด็ดไปเนาะ ไปแช่น้ำไว้นะคะเด็ดไปแล้วก็ไปแช่น้ำไว้สัก หนึ่งคืนเนาะให้เขาคายคายยางออก ยางเขาสิคายออกตามน้ำ ไปแช่น้ำล้างออกแล้วก็แช่ไว้เนาะ หนึ่งคืน แล้วเขาก็จะมีรสชาติที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนี่ยประมาณนี้ล่ะ เนี่ยเป็นผัก ธรรมชาติเนาะ อืมเนี่ย